สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมยางเบอร์265 60 r 1 8นะคะมีลูกค้ามาติดตั้งหน้าร้านก็เลยจะรีวิวให้พี่ๆทางบ้านได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะทางร้านมียางป้ายแดงทอศูนย์มานำเสนอมาแนะนำเป็นทางเลือกค่ะ265 60 r 1 8ยางปี2 0 2 2ปัจจุบันนะคะยาง4เส้นราคา20,000บาททวนรวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ ในกรณีที่พี่ๆนะคะที่ใช้ e ี s u สรุ่นก่อนหน้าปี2020ยางขอบ18ที่ติดมากับสเปคเดิมๆจะเป็นเบอร์255 60R18 ปัจจุบันนะคะอีสุขอบ18ทำยางมาขนาด265ค่ะสามารถใส่เทียบเท่ากับสเปคเดิมได้เลยนะคะหน้ายางกว้างขึ้นต่างกันนิดหน่อยค่ะไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนเป็นสเปคศูนย์เหมือนกันค่ะของคันนี้ก็จะมาเปลี่ยนยางทั้งคู่เลยนะคะ ก็จะใช้เป็น265 60 R18 ยางปี2022บิสตนดูเลอร์ให้ท T68C ราคายาง4เส้นปัจจุบ,บันอยู่ที่20,000บาททวนค่ะราคานี้รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยยางเบอร์นี้สเปคนี้แกะจาก I อสุูขอบ18รุ่นปี2022ค่ะ ของให้เลือกรายชุดค่ะลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยที่หน้างานนะคะชุดนี้ก็ใหม่ไม่แพ้กันค่ะแต่ว่าเปอะปนนะคะไม่ได้ทาน้ำยาเช็ดยางให้ลูกค้าได้ดูลูกค้าก็เห็นแล้วค่ะว่ามันใหม่เอาชุดนี้เลยค่ะสัปดาห์แต่ละชุดนะคะก็จะแตกต่างกันไปพี่ๆสามารถมาเลือกได้เลยต่างจังหวัดมีจัดส่งค่ะราคาที่แจ้งไม่รวมส่งนะคะทางร้านมี2ส,ส,สาขาสาขา2ออยู่ที่จังหวัดชัยภูมิมือเกษตรสมบูรณ์ทั้งนี้ที่ ราคาซนะคะราคาจะสูงกว่าที่ปฐุมธาน,นีประมาณ500-1,000บาทลูกค้าลองเช็คก่อนนะคะถ้ามันประหยดัดมันคุ้มค่อยไปติดตั้งและไปใช้บริการค่ะสำหรับเบอร์นี้นะคะไม่ใช่แต่เป็น i สุ z ๆค่ะสเปคเดิมๆขนาดขอบ18ทุกรุ่นทุกค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือ SUV สามารถมาติดตั้งได้โครงสร้างยางดีๆแบบนี้แนะนำค่ะ